ค่ะ สวัสดีค่ะ หมิวพีค่ะ พีรยาพงษ์สมบัติมิสแกรนด์สงขลา สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงคะหลังรับมง
ดีใจมากค่ะ หลังรับมงก็คือนอนกอดมงก่อนหนึ่งคืนค่ะ แล้วก็กรี๊ดออกมาค่ะ
เออ
พร้อมกับไปบอกย่าเงือกว่าเดี๋ยวหนูรำถวายค่ะ
เออทีนี้ก่อนที่เราจะไปสงขลาถามนิดนึงเพราะก่อนหน้านี้เราได้มีการประกาศว่าเราจะไปลงมิสแกรนด์สุรินทร์ทำไมอยู่ดีเกิดการถอนตัวคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ เออที่จริงตอนแรกอะค่ะ ด้วยวันที่เราลงสมัครเราลงสมัครไว้สองที่ก็คือทั้งสงขลาและสุรินทร์เลย
อืม
และวันชนกัน
อ่า
ในตอนแรกนะคะ วันชนกันเราก็เลยต้องเลือกว่าเราต้องเลือกจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
อ่า
ซึ่ง มิสแกรนด์สุรินทร์กับมิสแกรนด์น่านก็คือเพียง พี ดี คนเดียวกัน เราก็รู้สึกว่าโอเคเราลงให้เขาแล้วจังหวัดหนึ่งแล้วก็ไปสงขลาดีกว่าค่ะ
อ่า อืมอันนี้คือเหตุผลหลักในการตัดสิน
เราก็เลยตัดสิน
หลักเลยค่ะ
ใจที่จะเปลี่ยนไปทางสงขลา
ใช่ค่ะ และใจจริงเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยคือเราอยากกลับไปสงขลาอีกครั้ง เพราะว่ามิสแกรนด์แรกในปีที่แล้วเนี่ยหนูก็ลงสงขลา
อืม อืม
หนูอยากไปคว้ามงที่นั่น อืม
อืม
แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะสำเร็จแล้วเพราะว่าขอย่าเงือกไว้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปรำให้นะคะย่า
เออมันเหมือนเราถูกที่ถูกเวลาไหม
ด้วยด้วยด้วยจังหวะเวลาทุก ๆ อย่างเลยค่ะ หนูรู้สึกว่าสิ่งที่เราพยายามและพัฒนาตัวเองมาตลอดอะมันมันส่งผล
อืม
แล้วก็มูฉ่ำ
อืมเพราะหลายคนเขาแอบสงสัยว่าทำไมเราได้ขวัญใจจากมิสแกรนด์เวทีเดิมแต่ทำไมเราถึงไม่ติดหนึ่งในสาม
ใช่ ค่ะ อ่า อ๋อ อาจจะด้วยหลาย ๆ เหตุผล เพราะตัวหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเอาตรง ๆ คือหนูก็ไม่ใช่กรรมการ
อืม
เราไม่ใช่คนตัดสิน เรามีหน้าที่เป็นนางงามบนเวทีอะเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วผลจะออกมายังไงก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
อืม
เราได้เห็นดราม่าเวทีไหมคะ ตอนประกวดก็จะมีดราม่าฉ่ำมากเลย
เออดราม่าฉ่ำมาก
จริง ๆ ก็คือหนูเป็นคนที่กว่าจะรู้ว่ามีดราม่าก็คือแบบหลาย ๆ วันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทราบภายหลังแล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็เรื่องมันผ่านไปแล้วเพราะเรารู้ทีหลังแล้วเราก็ไม่ได้อะไร
อืม อืม
วันที่เราไม่ได้เข้า
อืม
top สามตอนนั้นเรารู้สึกนอยขนาดไหนคะเพราะเราตั้งใจมาประกวดเลยอะ
ไม่นอยเลยค่ะ รู้สึกไม่นอยเลย อันนี้พูดตามจริงนะคะ แล้วก็ตอนแรกคิดไว้ด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ เราเราก็คงไม่เข้าห้าหรอก
อ่า
อืม ก็คือยืนสวยๆ เชิดๆไว้เลย แล้วพอมาประกาศแล้วปุ๊บ อุ๊ย เราเข้าด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เลยโอเค เข้าแล้วเราก็ทำให้เต็มที่ แต่พอเราไม่เข้ารอบสาม สามคนสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเค มา มาถึงมาไกลได้แค่นี้แหละ
อืม
แต่แฟนนางงามวางให้เราจับมือเลยนะ
ใช
จ่ริงเหรอ
ใช
เอ้ยเขาเขาวางแบบนั้นเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ
่
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกติกาที่เขาวางเอาไว้ แล้วก็คำตัดสินของกรรมการอ่ะเป็นถือเป็นอันสิ้นสุด
อืมพี่ถามหน่อยสิการรูปแบบของการจัดการประกวดนะวันนั้นน่ะมันได้มีการซ้อมอะไรยังไงบ้างเพราะว่าคือที่มันเกิดดราม่าเนี่ยคือมันเกิดเหตุขัดข้องหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกรณีหัวไมค์ที่แบบมันตกลงมาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ก็เอาจริง ๆ คือทุกอย่างมันก็ฉุกละหุกกันไปหมดนะคะ และในวันนั้นก็คือด้วยตัวเราเองเนี่ยก็ ตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำรับผิดชอบตัวเองอะด้วยความเป็นนางงามเราต้องรับผิดชอบตัวเองก่อน พอเรารับผิดชอบตัวเองเสร็จแล้วเราก็ไปหน้าเวทีเพื่อที่จะรอ blocking หรืออะไรเงี้ยค่ะแต่แต่ก็มันก็มีความผิดพลาดหลายหลายๆอย่าง ซึ่งเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนคุมงานทั้งหมดอะเนาะอืมใช่เราก็ไม่รู้ไง
มันมีการซ้อมกันก่อนไหมคะ
เออ
มีค่ะยอมรับเอาเอาตรงๆคือมีแต่ก็มีไม่เยอะ
อืม
อืมก็คือทุกอย่างก็ใช้ sense ความเป็นนางงามล้วนๆเลยค่ะ
อืม แล้วคือจริง ๆ อะ ระยะเวลาในการจัดงานอะ มัน มัน มันเลตจริงไหม แบบว่าจนที่แบบว่ามันกลายเป็นว่า เหมือนแบบสถานที่เขาบอกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วต้องจบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้จากที่หนูฟังมานะในในในมุมของที่หนูเข้าใจกับทางกองนะก็คือมัน
อืม
late จริงไหมมัน late จริงแต่ว่าจากที่คุยมาคือเขาพยายามที่จะขอแล้วจนถึงณเวลาที่เขากำหนดอะไรเงี้ยแต่ก็พอมาคุยกันหน้างานอีกทีคือมันไม่ไม่ตรงนั้น
อืม อ
อืมมันก็เลยืทำให้เกิดมีปัญหาอันเนี้ยหนูก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเป็นยังไงอืม
ม อืม
เอาเอาจริงๆตอนซ้อมมันได้มีซีนอำลาตำแหน่งของนางงามปีที่แล้วไหมคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ไม่รู้เลยค่ะ เพราะอยู่หลังเวทีแล้วก็แต่งหน้าใส่ชุดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เสร็จสิ้นจากการซ้อมของเราแล้วเนี่ยเขาจะมีอะไรต่อไหม แต่จริง ๆ ก็ควรจะมีค่ะ
อืม อันนี้ก็คือในฐานะที่เราแบบว่าเป็นผู้เข้าประกวดเนาะ เราก็จะอยู่ใน
ค่ะ
ในสถานการณ์นั้นด้วย ก็เราก็จะคือจะทราบใน
ใช่ใช่
ในเท่าที่เราทราบได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดอะด้วยความที่เราเป็นแค่นางงามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ใน part ของเราแล้วค่ะ
อืม
อืม
แต่เขาบอกว่าสปอนเซอร์เวทีงานเขายิ่งใหญ่มาก
อา อันเนี้ยต้องเล่า อันเนี้ยต้องเล่า
ไหนเล่าซิ
อายังไงไหนเล่าซิ
ก็จริงๆอ่ะคืออย่างหนูว่าได้ไลฟ์ไปเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วแล้วก็เก็บเรื่องเนี้ยมาพอสมควรแล้วแหละแล้วแล้วคิดว่าแบบหลังจากที่เราได้มงสงขลาแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกความจริงกับทุกคนด้วยเพราะว่ามันมีผลกระทบหลายหลายคน
อืม อืม
เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของหนูอะค่ะช่วยกันสนับสนุน support หนูอยากให้หนูได้รางวัลบนเวที
อืม
ด้วยการซื้อสินค้าจากสปอนเซอร์แบรนด์หนึ่ง
อืม
แต่เขาไม่ส่งของอันดับแรก
อืม
อ๋อ
อ่าไม่ส่งของและพอส่งมาส่งเพราะว่าเราตามนะ
อา
ส่งเพราะเราตามแล้วส่งมาก็คือไม่ใช่แบรนด์นั้น
อืม
สินค้าไม่ตรงปกก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ลูกค้า เอฟ ซี เราที่เขาสั่งของไปเขาก็ได้ของที่ไม่ไม่ได้คุณภาพหรอแล้วมันมันไม่ตรงตามที่เขาคิดไว้หรอและอีกอย่างหนึ่งคือรางวัลเราก็ไม่ได้จากที่เราคุยกันไว้ว่าคือถ้าหากว่าเราได้
เออ
best seller นะ
อา
เราจะได้เงินรางวัลเท่านี้ได้ชุดเครื่องเพชรได้นู่นนี่นั่นได้สายสะพายกลายเป็นว่าเราไม่ได้อะไรเลยแล้วเขาก็จ่ายเงินให้เราเพื่อให้เรารับรางวัลบนเวทีอะเขาไม่อยากเห็นเราตัวเปล่าอะ
อืม อ
อืมืเราก็เห็นใจเขาเรื่องนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ควรกระทำกับลูกค้าในฐานะถ้าเป็นคุณเป็นพ่อค้าแล้วคุณไม่ส่งของส่งของไม่ตรงปกส่งของไม่ตรงเวลาไม่ครบราคาที่ตั้งไว้มันก็มันก็ไม่ถูกต้องเราก็เลยออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษ
ม อา อืม อืม
เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เราแบบทุ่มทุนกันมากจริง
เหมือนสั่งอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
หมิวพีการการ
ๆใช่ค่ะเหมือนสั่ง เอ แต่ได้กอไก่อะ
อ๋อ
อืมๆ
อืมก็กลายเป็นอ้าวมันไม่ใช่ของนี้นี่นาอะไรเงี้ย
หมิวพี อาแล้วในส่วนของการที่เราออกมาไลฟ์สดเนี่ย เราเรากลัวไหมที่มันจะเกิด
ค่ะ
drama หรือว่ามีปัญหากับ พี ดี เดิม อย่างเงี้ย
สำหรับหนูรู้สึกว่าความจริงก็คือความจริงอะ
อา
ในความผิดพลาดทุกครั้งมันถ้าหากว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามเราสามารถแก้ไขได้ ถ้าเราแก้ไขแล้วเราผิดชอบมันมันก็จบ มันไม่มีอะไรหรอก
อืม
คนเรามันผิดพลาดกันได้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หนูเองก็เคยผิดพลาด
อืม
แต่เราเรายอมรับมันเราขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขมันมันต่อแล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อไปได้ค่ะ มันเรื่องปกติ
อืม
แค่แค่เราอยากจะแบบแสดงจุดยืนว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะ ถ้าหากว่าเราเงียบหรือปล่อยทิ้งไว้อะคนที่ได้รับผลกระทบก็คือคนที่เรารักและคนที่รักเรา
อืม
ทั้ง เอฟ ซี เอยทั้งครอบครัวหนูเองก็ซื้อของไป
อืม
มันมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องออกมารับผิดชอบ และการที่หนูบอกออกไปอ่ะมันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรอ่ะเพราะมันเป็นความจริงหนูไม่ได้เติมแต่งไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้พิเศษใส่น้ำใส่ไข่
อืม
มันคือความจริงทั้งหมดแล้วก็ยังไม่ได้ลบไลน์ด้วยไปย้อนดูได้นะคะ ตอนนี้สองพัน
ความ
กว่าวิวแล้ว
ความเสียหายเยอะไหมคะ จากที่แบบเขาสั่งซื้อกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เกือบเกือบหมื่นนะคะเกือบหมื่นเกือบหมื่นแต่สำหรับหนูก็คือต่อให้มันจะมูลค่าจะมากจะน้อยแค่ไหน
อืม
แต่มันก็เป็นเงินอืมเด็กบางคนน้องๆบางคนคือเขายังเรียนอยู่เลยแล้วเขามาช่วยเราซื้ออย่างเงี้ยเขาเก็บเงินสะสมมาแบบอาจจะแบบสองร้อยสามร้อยแต่คือแต่มันเป็นเงินเก็บเขาอะเราก็ไม่ควรทำแบบนั้นอืม
แล้วณตอนนี้เขาได้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาผิดพลาดไปหรือยัง
เขากำลังพยายามรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำอยู่ หนูเชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเขาตั้งแต่หนูทักถามเขาว่าแบบจะได้เงินรางวัลตอนไหนหรือว่าจะมาหาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย หลังก่อนหน้านั้นคือเขาไม่อ่านไลน์ไม่อ่านแชทอะไรเลย
อืม
จนตอนหลังจากหนูไลฟ์เนี่ยเขาก็ทักกลับมาแต่หนูก็ไม่ได้อ่าน
อ๋อ
<laughs> หนูก็โอเค คุณเราบอกเขาไปหมดแล้วอะแล้วสิ่งสำคัญก็คือการที่หนูไม่อ่านไม่ได้หมายความว่าหนูจะปัดเขาออกนะ แต่เขาต้องไปรับผิดชอบกับลูกค้า นั่นคือสิ่งที่สมควรที่สุดค่ะ อืม